Best the best ตีมั่วปะวะ
เป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรสัตว์เป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรสัตว์ไอผมฟูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย ผมฟูมึงไหวปะเนี่ยผมฟูเฮ้ยโทษโทษโทษน้องชาย
ใช่
ผมฟูมาไอสัตว์ผมฟู เฮ้ยกูตายแล้วมา มามา มาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยพี่ดูมีมือปะเนี่ย
พี่พี่
พูดมากไว้เฮียไม่กูนึกว่าโทรโข่งไอ้สัตว์
เฮ้ยเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยเอาเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยเอา ร้อนร้อนช่วยหน่อย กูตาย
โอ้โห
แล้วที่เผลอเอาพี่เพี่แป๊บนึงผมผมไม่นี่กันอยู่แป๊บนึง โทษโทษพี่ชายแป๊บนึงแป๊บนึงพี่พี่เสื้อเทาแป๊บเดียวแป๊บเดียว มาไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยมีมือปะเนี่ยมีมือปะเนี่ยถ้ามีมือก็สวนหน่อยมีมือเปล่า
เออเดี๋ยวเดี๋ยวล้นอยู่ข้างใครวะเนี่ย
ข้างใครเนี่ยโหลน เฮ้ยมึงเอาส่วนในดิเนี่ย
จบโกตีไปดิจบโกตีไปดิยูโก้ชะชะ
มาดิไอ้เหี้ยเนี่ยมันมีมือปะเนี่ย สวยพี่ชาย
ไม่หรือโทรโข่งวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่ชายอย่าเพิ่งตีกัน
ผมซีเรียสกับพวกนี้เยอะนะครับ
มามากูดีกว่ามาไอ้เหี้ยเนี่ยพี่พี่แป๊บนึงอ้าว โอ้ยเหี้ยทำร้ายกันลุมพี่พี่ช่วยดิช่วยดิน้องชาย
เลี้ยวอ้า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 ว วัยรุ่นพันเมตรเหรอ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  นึกว่าเขาวัยรุ่นพันเมตรสวัสดีครับ เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย โคมแฝกนึกอยาก
ปวดนิ้วเลยไอ้เหี้ย
อยากเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> เอามันเนี่ย <laughs> มาดิเอาไม่เอาอ่ะ <laughs> อีจอก
แสบตามากเลยจ้ะ เล่นก็มองว่าเห็นอะไร
เมาพังน่ะ เอาราคาถูกพังน่ะ
โอ้ยเหี้ย
ผมนี่โฟเดี๋ยว
เฮ้ยมันตีดีนี่วะ เฮ้ยมันตื่นแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยผมฟูยังไงยังไงปลาบอดปลาบอดปะน่ะอ่าไอ้ที่นี่มาเสือกอีกแล้ว มา ไอ้ที่นี่มันเป็นเหี้ยอะไรวะน่ะ
ฮะ พูดมากอย่างวะไอ้เหี้ยเนี่ย เขาอยากเล่นด้วยไง
เอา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  มา เป็นเหี้ยอะไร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 
เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
เป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไร
เมาพังอ่ะเมาพังอ่ะ
เป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไร ทุย
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
สไลด์ไปไหน
มึงอย่าลุมดิเหี้ยมาดิอย่าลุมดิโหล ไอ้ผมฟูมึงมานี่ดิ
ผมผัวกูฟูไหนวะไอ้เหี้ย
ผมฟู
ใช่เหรอวะ
มานี่ดิ
ทรงผมเป็นฟูเหรอวะ
ฟู โอ้ยเหี้ยเขากระจอกเลย เฮ้ย
ชีชา
เฮ้ย
ยาเฮ้ยชีชายาเฮ้ยยาเฮ้ยยาเฮ้ย
ไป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  เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตายแล้วตายแล้วอยู่เฉยดิตายแล้วอยู่เฉยดิ
ไม่ได้อยู่บนติดเฉย
เฮ้ยโอ้โหโดนแทงเลย
เอ้าติดเฉย งงนะ ส่วนสนับจะได้เฉย งง วัดปักงง
เราอยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกัน
อืม
อันนี้ล้นล้นเอา
เอาดิ
โทษโทษโทษล้น ล้นล้นเราอยู่ด้วยกันนี่นี่นี่เสื้อดำ
อะไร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 ใครโล้นขอร้อง
<laughs> เพื่อนไม่ครบเหรอ
อะไรนะ ออสเพย์หมอปลาเนาะ
โอ้ย ไอ้เหี้ยตายโคตรสมเพชเลย
มันก็มาดิ
อะไรวะ เฮ้ยไอ้ชิ้นที่แสบตาไอ้ชิ้นที่แสบตา
งูงู มาดิมาดิมาดิ
เออพี่สวยพี่สวยสวย
ปากฉลามหรือปากหมาวะเอาเอาดีๆดิเอาดีๆดิปากหมาหรือปากฉลามวะเฮ้ยเราก็งงนะ
โอ้โห ไอ้เหี้ย
เอาเฮ้ยแล้วมึงมาเสือกทำไมวะ
แล้วร้านเกมเอาไว้เหี้ย สัตว์แสบตามึงอ่ะมึงไม่เล่นกับมึงหรอก
ครับ
เวน
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยเข้าเซฟ
เหี้ยอะไรเหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไร เหี้ยอะไรสวนดิมีมือปะเนี่ย
ไอ้โล้นมาดิ ชิโล้น
แป๊บนึงแป๊บนึง
ชิโล้น
ไปโทษโทษโทษมา
ชิโล้น มันก็เหมือนอะไร
ไอ้โลนเหรอ
ล้นล้น
อะไร
ได้ปะ
อะไร อะไรคือเพื่อนมึงงงแล้ว
ไอ้โลน
ที่
เฮ้ย
ที่มึงเฟี้ยวเหรอ
ล้นล้น
อะไร
มึงอย่าพูดมากนี่ล้น
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
พี่พี่ปล่อยปล่อยปล่อยรถ พี่เอาลงดิไอ้เหี้ย
อะไรล่ะครับวะไอ้หัวที่ไปดิ
เล่นร้านเกมเดียวกันปะวะเหี้ยโควิดน่ะ
มึงหรือเปล่าที่
พอแล้วเหี้ยขี้เกียจอ่านแล้ววะ